สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อและไตสงขลาครับ เราพาไปชมสีสันภาพสตรีทอาร์ตขนาดใหญ่ กว่า หกร้อย ตารางเมตร บนผนังตึก เจ็ด ชั้น ความสูง สามสิบห้า เมตร ด้านหลังอาคาร ห้างลีวิวัฒน์สาขา เจ็ด ถนนพัทลุง เขตเทศบาลนครสงขลา ซึ่งอยู่ในตัวเมืองสงขลากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่วันก่อนเราไปชมตอนที่กำลังวาดภาพกันอยู่ครับ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งเป็นภาพสตรีทอาร์ตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลยครับ เป็นรูปนางเงือก สัญลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาและฝูงปลาโลมาที่แหวกว่ายในทะเลโดดเด่นสวยงาม พร้อมกับฝูงนกนางแอ่นที่บินว่อนไปมานะครับ ซึ่งขณะนี้ครับภาพสตรีทอาร์ตภาพนี้ครับเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ หลังจากที่ใช้เวลาวาดมาประมาณหนึ่งเดือน โดยทีมงานศิลปินอิสระจากจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็สงขลานะครับ ร่วมกันรังสรรค์วาดภาพและต้องใช้รถเครนขึ้นไปวาดนะครับ และก็พร้อมเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ไปถ่ายรูปเช็คอิน ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากชาวเมืองสงขลานะครับ ที่ไปถ่ายรูปกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ ตึกนี้ครับเป็นตึกที่มีอายุเก่าแก่กว่า สี่สิบ ปีครับ และก็อยู่ในย่านเมืองเก่าสงขลาด้วยนะครับ ทำให้บรรยากาศในย่านนี้มีสีสันใหม่ของการท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งนะครับ โดยที่มาของภาพสตรีทอาร์ตภาพนี้นะครับ นายสมศักดิ์อรุโนประโยชน์ประธานกลุ่มหจก.ลีวิวัฒน์ต้องการที่จะวาดภาพสตรีทอาร์ตเพื่อบันทึกเรื่องราวที่เป็นภาพลักษณ์และก็จุดเด่นการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลานะครับขึ้นมาและก็เป็นสีสันจุดเช็คอินจุดใหม่ของเมืองสงขลาครับ บนตึกหลังนี้ครับซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า สี่สิบ ปีแล้วและอยู่ใกล้กับ ย่านเมืองเก่าของสงขลาด้วยนะครับทำให้มีสีสันใหม่ด้านการท่องเที่ยวของเมืองสงขลาครับเกิดขึ้นในขณะนี้สีสันนี่สวยงามมากเลยครับใหญ่โตอลังการใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณสมศักดิ์บอกถึงที่มาของภาพสตรีทอาร์ตภาพนี้และก็ชมความสวยงามของภาพสตรีทอาร์ตนางเงือกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
ขนาดนี้อะฮะ เพื่อวัตถุประสงค์อะไรครับ
เพื่อเป็นการสร้างสีสัน
อือฮึ
ให้ที่จอดรถเรา เวลาลูกค้ามาใช้บริการก็จะเปลี่ยนบรรยากาศ
อืม
สองทำให้คนในท้องถิ่นมีสถานที่มาพักผ่อน
ครับ
แทนที่มาช้อปปิ้งอย่างเดียว สามเพื่อนบ้านมีโอกาสตอนเช้ามาออกกำลังกาย ตอนเย็นมาเดินเล่น
อืม
ครับทำให้มีสี สงขลามีชีวิตชีวามากขึ้นครับ
มีแนวคิดยังไงถึงได้เอารูปนางเงือกมาทำตรงนี้
ก็นางเงือกเป็นสัญลักษณ์ของสงขลา
อืม
ก็คือเอามาสัญลักษณ์กับปลาโลมา เพื่อให้เราเป็นคนสงขลาให้เขามาเหมือนทำให้ให้ความสำคัญของท้องถิ่น
อืม แล้วจะมีโครงการอะไรต่อไปมั้งครับ
ก็อาจจะทำยังไงจัดมุมสวยๆให้ลูกค้ามานั่งถ่ายรูปเอยอะไรตรงนี้นะ
ครับ
เอ่อเพื่อให้ลูกค้าได้ประโยชน์นะนะ